โอเคนะครับวันนี้ผมจะมา ขอแลกรหัส Free Fire นะครับผมนี่ครับรหัส อาร์ วี ที่ผมจะแลกนะครับ นี่ครับอยู่ rank Plat สองนะครับหนึ่งดาวนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวครับผมอยู่ในน้ำอยู่นะครับ ผมเล่นฝ่าบ้านฝ่าน้ำนะครับผมมาเช่าที่อยู่ นี่คือครับ ฮีโร่นะครับนี่ครับมีตามนี้เลยนะครับ แวนยอน คิกเน็กนะครับตัวที่ตันนะครับแล้ว นี่ครับที่เด่นนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ แล้วก็ตัวเด็ดอีก skin เด็ดอีกนะก็ skin ไฮยาเตะอันนี้นะครับ แล้วก็ มันแบบมีสกูกล้านี่ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากเขาแรกก็ไม่ต้องแลกนะครับแต่ผมจะ ปล่อยลิงก์ไลน์ไว้นะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ นี่ครับก็มีประมาณนี้นะครับฮีโร่แต่ไอตัวที่ว่า ไม่มีไอตัวโล่ขึ้นนะอย่าเป็นนะครับมันไม่ใช่ตัวละครนะครับ นี่ครับนี่ครับไอ skin เอลินะครับมีนะครับแต่ไม่มีตัวยึดกี้ ดูนะครับดูนะครับผมให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวละครหกสิบ skin แปดสิบสองครับ rank Plat สองอดีต Diamond วี แค่ เห็นเปล่า นะครับตรงนี้แหละครับ แบบมันดีตรงแบบที่ว่าฮีโร่มันแบบ เยอะนะครับแล้วก็ skin มันเยอะด้วยนะครับ สกอร์ผู้เล่นนี่ไม่ต้องถามนะครับก็หนึ่งร้อยนะครับไม่ได้มาเกียนอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่นะครับ ผมจะล็อกเบอร์ผมไว้นะครับผมผมจะไม่เกรียนผู้คนแน่นอนนะครับผม รหัสผมเปลี่ยนได้นะครับผม แต่ต้องทักมาให้ผมเปลี่ยนให้เท่านั้นนะครับ ต้องให้เดี๋ยวทักมาทางไลน์เลยนะครับผม รูนนะครับลืมให้ดูครับ ดูรูนครับ นี่แหละครับนี่ครับ มีอยู่สี่ช่องเก้าสิบหมดนะครับผม แนะนำก็ผมชอบเล่น พวกนี่นะครับเดี๋ยวตรงไอ้พวกตรงนี้ไม่ต้อง ของดีของเด็ดของเช็ดทุกประชาชนนะครับก็คือนี้ครับ บัตรเป็นชื่อมีอยู่สองอันแต่ช่วยต้องใช้สามบันเติมอีกใบเดียวได้เลยนะครับ อันนี้ที่อยากให้ดูที่สุดนะครับผม คืออันนี้ครับ ไปเอามาสิบห้าลูก อันนี้อีกอันนึง ทอละโคงอีกสามสิบ อืม ก็ดูเอาเลยครับเดี๋ยวใช้งานไปเลย ขอจบเกมครบ เจอเพื่อนคนนี้นะครับ